สบายดีพี่น้องพอไปชู่คู่สุขคนมัอนี่เด้อมากินปิ้งซิ้นสัมปลาพี่น้องชิ้นเหรอชิ้นแช่ซอยปิ้งซิ้นสัมปลาเกลียวเพียวผมนี่เห็นนี่อ่านนะซอยผู้ซอยต้นน้อยเลยซอยต้นใหญ่ๆเลยรถเต็มคำเลยเพราะซอยต้นน้อยที่ขันซอย ขอยุงกัดหนินะวะโอ้แตากล้องยุงกัดขาบานีไตายเอาพอก่อนเด้อเสนอเด้ย่าอย่าฟ้าเด้อนี่เอาคำหนึ่งก่อนหวานอีกคอมมคอมคอมคอมอ้ยไงพัวนี่ของมันเป็นกรอบอ่ะอะไรวะอันนี้เป็เจียวอืมน้องอ่ อืดแฝดแฝดตรงอบครัวเลยแฝดเรียนมาเลยตรนี้เลย